เอาครับ คลิปนี้ก็มาเบิ่งมัน 6 เดือนนะครับเด้อ โอ้ โดนแล้วครับ บ่ได้ลงคลิปอ่ะ คาแต่ไถไฮ่อยู่ครับ เตรียมดินไว้ครับ มันก็หัวใหญ่ดีอยู่ครับ วันนี้คนงานมีห้าคน มื้อนี้ได้คนงานมาแต่ชุมแพเด้อครับเนี่ย เพราะว่าคนงานบ้านเฮาบ่มีแล้วครับ ตัดอ้อยเบิด มาจากชุมแพสามคน เอาครับ มัน 6 เดือน 7 เดือนก็ดีอยู่ครับเพีย หัวมันนะ หัวก็ใหญ่ดีอยู่ครับ พอได้อยู่ครับ ถืกไร่ละ 3 ตัน <laughs> ถืกไร่ละแค่ 3 ตันนี่ก็โอเคแล้วครับ ไร่ละ 3 ตันครับ อันนี้ก็บ่ได้ใส่มีดคือเก่าเด้อครับเด้อ หักเอาคือเก่าครับ หัวก็ใช้ได้อยู่ครับ เบิ่งเลยครับ หัวมันก็เป็นพืชอยู่คือเก่าครับ พี่น้องเอ้ยครับ ซอยๆ กดติดตามให้ผมนำแน่ครับ เอาให้ได้ 1,000 คนเนี่ยครับ ยังบ่ฮอด 1,000 คนอยู่ครับ เฮ็ดมา 2 ปีแล้วครับ ทำมา 2 ปีกว่าแล้ว ยังไม่ได้พอ 1,000 คนเลย นี่นะครับ บัดการเกษตรแล้วเขาเจ้าบ่ค่อยจะกดติดตามนะครับ บัดเวลาการกินการหยัง เขาเจ้าคือกดติดตามให้กันดีแท้ซะเด้ เนี่ยครับ เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ นี่นะครับ มันน่ะ พันธุ์มันเกล็ดมังกรครับเนี่ย พวกหมู่เพิ่นมาตัดเอาครับพวก ครับ เป็นป่าเป็นพืชอยู่ครับ หัวมันก็ใหญ่อยู่เด้อครับเด้อ ดกดีอยู่เด้อครับ เกล็ดมังกรครับ เบิ่งคนโลดครับ หัวมันก็ใหญ่ดีอยู่ครับ ล็อกสยามบ่ โอ้ย หม่องหั้นมีหัวอยู่ไส อย่าเว้า อย่า นี่นะครับ คนงานสี่ห้าคน คนงานมาจากชุมแพ คนงานสั่งมาจากชุมแพโดยเฉพาะเลยครับ
สิเอาลงยูทูบให้ สาวปากแดง ยกหัวมันขึ้นแน่ เอิ้น
นั่นน่ะ สาวปากแดง นั่นหัวหนึ่งอ่ะ นั่นหัวหนึ่งอ่ะ ห้าโด่งดังนะครับ อันนี้ก็สาวมาจากชุมแพนะครับ สาวชุมแพ ไว้หน้า เงยหน้าขึ้นจักหน่อยเด้อ
อยากอายแล้ว
อ้าว สาวชุมแพอยากอายแล้วเว้ย เออ
สาวเอิ้นก็มายกมันขึ้นนะสาวเอิ้น
ก็สิไถประมาณจากไร่หนึ่งนี่แหละครับ ก็สิได้จากรถเครื่องนี่แหละครับเนี่ย ก็สิได้ 3 ตันนิดกว่าๆ นี่แหละครับเนี่ย เอาครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สะก่อนเด้อครับเด้อ ดูแล้วก็กดติดตามให้ผมนำเด้อครับเด้อ หันเด้อ 05 08 05
เขาเจ้าก็ว่าเนี่ย โฆษณา มาถามก็ดีอยู่เด้อล่ะ